เราสร้างชาวศิวิไลซ์ด้วยตัวของเราเอง โดยจะต้องลงรายละเอียดท่ามกลางสิ่งที่กิเลสโลภโกรธหลงได้ปิดบังหลอกลวงให้คุ้นเคย ยอมให้กิเลสควบคุมบังคับสั่งการชีวิตเป็นอย่างอยู่ เราจึงต้องสังเกตอย่างละเอียดอยู่รวมกันเป็นชาวศิวิไลซ์เป็นชุมชน สังคมประเทศยุคชาวศิวิไลซ์บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเพื่อลงรายละเอียดทั้งส่วนละเอียดทั้งส่วนหยาบของชาวศิวิไลซ์ของชุมชนสังคมประเทศชาวศิวิไลซ์การสร้างชาวศิวิไลซ์ผู้รู้ท่านได้ทำมาตลอดปรับปรุงพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆท่ามกลางกระแสธรรมของกิเลสที่ปิดบังไม่ให้รู้ปกติของชาวศิวิไลซ์แบบที่เราสังเกตได้การรู้ถึงรายละเอียดของชาวศิวิไลซ์จะต้องรู้เห็นเป็นอย่างปกติเป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของเราซึ่งเป็นชาวศิวิไลซ์ที่อยู่ได้ด้วยตัวเองหล่อเลี้ยงรักษาตัวเองพึ่งพาตัวเองได้จึงสามารถประคับประคอง ผู้อื่นประคับประคองชุมชนสังคมประเทศของชาวศิวิไล โดยไม่ทำร้ายทำลาย คนสัตว์สิ่งของ สร้าง องค์ประกอบของชีวิตเป็นอย่างอยู่ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ได้ด้วยตัวเอง รักษาความเป็นตัวของตัวเอง จากการเปลี่ยน กิเลสให้เป็นบารมี สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆการเปลี่ยน กิเลสเป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆ คือการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดการไหลเวียนของ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งส่วนละเอียด ทั้งส่วนหยาบ อย่างครบวงจร เป็นทานศีลสมาธิที่ปกติ แยก ธรรมทั้งหมดออกจากกันได้อย่างชัดเจน รวบรวม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อรุกเข้าหา ธรรมกิเลส ได้เป็นปกติตลอดเวลา รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เป็นปกติ ตลอด เวลา จึงสามารถสร้าง องค์ประกอบของชีวิตใหม่ๆได้เพิ่มขึ้น จากการเกิดขึ้น ของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดการรวมสมบัติ สั่งสมสมบัติ ใหม่ๆ ที่ได้จากธรรมทั้งหมด เป็นสมบัติ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เปลี่ยนจาก สมบัติ ที่เป็น กิเลส เป็นวิบัติ ให้เกิดเป็นสมบัติ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้เกิดสมบัติใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นเช่นสมบัติ ของพระเจ้าจักรพรรดิ ที่เพิ่มมากขึ้น ตลอด เวลา เป็นสมบัติ เพื่อการรักษารวบรวม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นสมบัติ ที่อยู่ใน ชุมชนสังคม ประเทศชาวศิวิไลเป็นสมบัติ ที่ทำให้วงจรของการหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นปกติ มากขึ้น ที่ได้จาก การเปลี่ยนธรรมทั้งหมด ให้เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆรักษาปกติ ของ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งส่วนละเอียดทั้งส่วนหยาบของธาตุ ทำให้ได้ผลรวมของการขยายนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ก้าวหน้าเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ รับรู้ได้ถึง กิเลส ถูกเปลี่ยน เป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เพิ่มมากขึ้น จากวิกฤต ที่มาจาก กิเลสที่ถูก พัฒนาปรับปรุงให้เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ได้ตลอดเวลาเป็นปกติ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบาน กว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ รู้เห็น ธรรมทั้งหมด ทุกธรรมอย่างชัดเจน ปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นถือมั่นเล็ดของกิเลส เปลี่ยนผังสำเร็จของกิเลสเป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เป็นปกติตลอดเวลา เกิดเป็นสมบัติทั้งละเอียดทั้งหยาบ ของชาวศิวิไล บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่อยู่ใน การบังคับควบคุม สั่งการสร้างเลี้ยงรักษาจากกิเลส ไม่เป็นทาส รับใช้ กิเลสที่บังคับให้ ทำร้ายทำลายตัวเอง ทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน ทำให้เป็นคู่กรรมคู่เวร เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ เป็นภัยพิบัติ ซึ่งเกิดขึ้นจาก ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกหลอกลวงให้รับกิเลส มาเป็นชีวิตของตัวเอง ถูกหลอกลวงไม่ให้ รู้ถึงธรรมทั้งหมด จึงไม่ได้ รวบรวมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมธรรม กิเลส ชีวิตจริง เป็นธรรมไม่รักไม่เมตตา ไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม โลภโกรธหลง จึงไม่เป็น ตัวของตัวเอง ไม่พึ่งพาตัวเอง ไม่ศรัทธาตัวเอง อยู่ในกระแสของกิเลส ที่ไม่มีทานศีลสมาธิที่ปกติ ครูบาอาจารย์ของเรา จึงนำให้เรา กลับสู่สภาวะปกติ ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรไปพร้อมๆกับท่าน ตลอดเวลาเป็นปกติ เกิดเป็นชาวศิวิไลซ์ เป็นชุมชนสังคมประเทศ ยุคชาวศิวิไลซ์บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากการเปลี่ยน กิเลสเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เป็นปกติตลอดเวลา รวบรวมสมบัติ ทั้งละเอียดทั้งหยาบ เกิดขึ้นตลอด จากการทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ ที่แท้จริงของตัวตนที่แท้จริงของเรา ที่ทำดึงดูดบ่อเกิดศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จนพวกเรา ทำหน้าที่ ที่แท้จริงของเรากันต่อจาก